สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในประเทศไทย ต่างประเทศ ทวีปเอเชียยุโรป ที่รักการดูดวง ดู Random ดู Pick a Card ทุกท่านเลยนะคะ คนที่เข้ามาแล้วดูคลิปวิดีโอให้จนจบ กดติดตาม ทุกครั้งทุกรอบขอบคุณไว้ไว้จากใจจริงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปวิดีโอสนุกๆเช่นเคยนะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ หัวข้อที่จะทำก็คือ เขาอยากทัก มาง้อคุณไหม เขาอยากทักมาง้อคุณไหม เชื่อว่ามีหลายๆคน <laughs> ที่กำลังผิดใจ หรือทะเลาะกับแฟน หรือทะเลาะกับสามีภรรยาคุณกับคุณเนาะ สามีภรรยาคุณเนี่ยทะเลาะกัน ใครบ้างเอ่ยยกมือขึ้น หรือกดหนึ่งให้หน่อย อาจารย์คะหนูนี่เอง <laughs> หนูอยากให้อาจารย์ทำหัวข้อนี้จังเลย เพราะตอนนี้หนูกำลังแบบฮิวใจหนูเหลือเกินดิ่งลง เขาอยากทักมาง้อคุณไหม เขาอยากกลับมาง้อคุณไหม เขาอยากทักมาง้อคุณไหม มาชมกันได้เลยค่ะ เน้นย้ำนะคะ ทุกครั้งทุกรอบใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีนะคะ เน้นย้ำนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม มาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ เขาอยากทัก อยากกลับมาง้อคุณไหม เออ เขาอยากกลับมาง้อคุณไหม เขาอยากมาง้อคุณไหม อะ แล้วกัน โอเคค่ะ ขอพลังงานจักรวาล ออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำค่ะ เริ่มได้ค่ะ เช็คพลังงานของคุณค่ะ ดูซิพลังงานตอนนี้คุณเป็นยังไง พลังงานความรักของคุณ เขาอยากทักอยากกลับ พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของ เอ่อ ความต้องการ โหยหา อาวรณ์ หรือความคิดถึง เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะคิดไปข้างหน้าเกี่ยวกับเรื่องเงิน เงินเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตของคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณดูแลคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ ดูแลพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ลูก ดูแลค่าใช้จ่ายคนในครอบครัว ซึ่งคุณเป็นเสาหลักในครอบครัว ฉะนั้นเวลามันเกิดปัญหาอะไรมาอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ค่อยวอรี่หรือสนใจอะไรมาก เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็ง คุณรักคนในครอบครัว คุณรักพ่อแม่ คุณเป็นห่วงเป็นใย อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คนใดคนหนึ่งที่กำลังป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย คุณเป็นห่วง คุณเหมือนคุณเสียสละให้คนในครอบครัวมากกว่าความต้องการของคุณตอนนี้ ถึงแม้คุณจะเหงา คุณจะเปล่าเปลี่ยว คุณจะต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่งที่จะมาพยุงใจหรือฮีลใจคุณ คุณก็ยังจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง <laughs> ในท่าทีนี้ เอาจริงๆ คุณยังต้องเป็นคนที่เข้มแข็งมาก คุณใช้พลังงานที่มีอยู่เข้มแข็งเป็นเกราะป้องกันเห็นไหม อิด มองไปข้างหน้าโฟกัส ชั่วโมงนี้ ตอนนี้ วินาทีเนี้ย คุณโฟกัสด้านหน้าอย่างเดียวเลย โฟกัสเรื่องเงิน ในหัวสมองอะ คุณคิดอย่างเดียวเลยว่า คุณจะต้องทำยังไงให้คุณได้เงินก้อนนี้ ให้คุณได้เงินตรงนี้มาใช้จ่าย จับจ่ายใช้สอยในการดำเนินชีวิตของคุณ คุณจะต้องทำยังไงให้คุณมีเงินมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะต้องทำยังไงให้คุณโฟลว์ไปด้านหน้าให้ได้ อืม นี่คือตัวคุณนะคะ คุณอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะดำเนินชีวิตหรือทำให้คุณเหมือนแบบไม่ต้องเหนื่อย เหมือนตอนนี้เนี่ย นี่คือตัวคุณนะ เออ นี่คือตัวคุณ คุณอยากจะมีเงินก้อน คุณอยากจะมีเงินเก็บ คุณอยากจะใช้เงินแบบสุขสบาย คุณอยากจะดำเนินชีวิตของคุณให้ ให้เหมือนแบบ วินิสมาหลา คุณไม่อยากลำบากอ่ะ อืม แล้วคุณก็ไม่อยากให้ครอบครัวลำบาก นี่คือตัวคุณ มีแพลน มี passion ที่จะหาเงินหางาน ที่จะทำไงก็ได้ให้ได้งานอย่างสุจริต ออนไลน์นะคะ กำลังมองอยู่ กำลังอยากจะเป็นนายหน้า นายหน้า TikTok อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือทำ YouTube YouTube ก็ว่ากันไป นี่คือตัวคุณเนาะ อืม นะคะ คือจริงๆอ่ะ ในใจของคนอ่ะ มันก็มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ โอ้ เนี่ย เป็นคนที่พร่องไม่ได้เลย มีบริวารที่ต้องคอยดูแลเยอะอะ เป็นเจ้านายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งมากเลยอะ ต้องดูแลบริวารค่อนข้างเยอะ ต้องเข้มแข็ง ต้องดูแล อย่าอ่อนแอไม่ได้ คุณหมดไฟไม่ได้เลยในการทำงาน คุณต้องปลุกไฟในตัวเองขึ้นมา ปลุกความตื่นเต้น ความเร้าใจ คุณน่ะมีพลังงาน energy เยอะ คุณเป็นคนที่มีธรรมะนะ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบนั่งสมาธิ สวดมนต์บ่อย พระคาถาชินบัญชร พระหุงเอย หรือพระมหาจักรพรรดิเนี่ย คุณชอบ ชอบเข้าวัดอะ คุณน่ะ คุณก็เลยมีสติ เวลามันมีผลมาพวงกระทบอะไรคุณมานะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เป็นไร มันปล่อยวางได้ แต่ขอให้ได้พูด คุณเข้มแข็งอ่ะ คุณจับโล่นี่ไว้ก็คือความเข้มแข็งกอดไว้ตำแหน่งหัวโขน หลายๆอย่าง ข้างหน้าคือสิ่งที่ทุกคนมอง แต่เบื้องหลังของคุณคือใจคุณ ใจคุณเนี่ยเย็นมากอย่างน้ำเลยตอนเนี้ย คุณไม่สามารถที่จะเอาใจที่มันรุ่มร้อนออกมาได้ หรือลักษณะที่มันเป็นเหมือนบุคอีกบุคลิกหนึ่งที่เป็นคนอารมณ์ร้อน The Empress เนี่ยเป็นคนที่นับหน้าถือตามากในสังคม เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น หรือเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ หรือเป็นแม่ คนอื่น คนอื่นยกย่องว่าคุณเป็นแม่ บุคลากรที่โดดเด่น เนี่ยคุณครูไอดอลของรุ่นน้อง หรือเป็นคนที่ลูกศิษย์นับหน้าถือตาคุณ คุณก็เลยพร่องไม่ได้ คุณก็เลยถอยไม่ได้ คุณก็เลยต้องโฟกัสเดินไปข้างหน้า นี่คือตัวคุณค่ะ พลังงานตอนนี้มันกำลังเด่น มันกำลังโฟ มันกำลังเดินไปข้างหน้า passion ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันอาจจะอาจจะมีปัญหาบ้างกับชีวิตของคุณ แต่คุณก็ไม่พร่องเพราะคุณใช้สติค่ะ ใช้ความเข้มแข็ง คุณมีลูกน้อยที่ต้องดูแล คุณมีคนที่ต้องดูแล คุณมีคนที่ต้องคอยห่วงใยอยู่ ฉะนั้นคุณก็จะต้องเป็นภาวะผู้นำค่ะ ค่าใช้จ่ายรอ รอแต่ละเดือนคุณทุกเดือนอย่างเงี้ย ช่วงนี้คุณจะตึงนิดนึงกับการใช้จ่ายเนาะ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมาเนี่ยถึงสิ้นเดือนแหละ คุณจ่ายจนจะหมดแหละ คุณก็ต้องหาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่คุณก็ไม่ คุณก็ไม่ ไม่ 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 ไม่รู้สึกว่าเครียดไหม มันก็เครียดแหละ แต่คุณด้วยความศักยภาพของคุณอะ คุณทำได้ ช่วงนี้มีเรื่องตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเหมือนกันนะคะ นี่คือตัวคุณ อาจารย์ ทำไมมันตรงกับหนูเลย ทางเรื่องเรื่องความรักของคุณอะ โอเคแหละ หัวข้อมันก็ขึ้นอยู่แล้วแหละ เขาจะทัก จะกลับมาง้อคุณไหม เขาจะทัก จะกลับมาง้อคุณไหม เขาจะมาง้อคุณไหม เนี่ย หัวข้อเนี่ยแน่นอน คุณกับคนรักของคุณนะไม่สมหวัง อาจจะมีเรื่องที่ผิดใจกัน ง้อกัน ต้องง้อกัน ต้องเคลียร์กัน หรือไม่ได้เคลียร์กัน หรือไม่ได้เจอกันเลยนะ ความรักของคุณนะ มันเป็นในรูปแบบแบบนั้นเนาะ อ่ะ มาดูคนรักของคุณซิ เป็นยังไงช่วงนี้ ดู อ่ะ ดูพลังงานของเขาดีกว่า พลังงานของคนรักของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วย อืม จริงๆอ่ะ พลังงานของเขาอ่ะ เป็นพลังงานของความรักที่มันล้นเปี่ยมเลยนะ เป็นคนที่ เป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมที่จะหลอก จะรัก พร้อมที่จะเดินหน้า พร้อมที่จะโฟกัส พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างมีความสุข พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมที่จะต้องทำอะไรเพื่อ เพื่อ เพื่อสิ่งดีๆอ่ะ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ นี่คือตัวเขานะคะ มันเหมือนแบบ เขาก็กำลังครุ่นคิดเหมือนกัน กำลังครุ่นคิด กำลังเครียด <laughs> มีความตึงเครียดเหมือนกันนะคนเนี้ย Page of Cup เนาะ จริงๆอ่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถ้าดูจากไพ่ใบนี้ก็คือคุณกับเขารักกันนะ เป็นห่วงเป็นใยกันดีนะ จริงๆอ่ะ เขาก็เป็นคนที่ใจดีนะ ใจดีมากนะคนเนี้ย แสงพลังงานออร่าของเขามันเปล่งลงมา เขาอาจจะต้องทำงานเยอะ อาจจะต้องดูแลคนเยอะ หรือจะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นเยอะมากๆเลย ในช่วงนี้ ในช่วงเวลานี้ ตัวเขาเหมือนต้องทำเพื่อคนอื่นเยอะอะ เขามีความเหนื่อยเหมือนกันนะ คนคนนี้เหนื่อย มีความท้อในตัวเองเหมือนกัน แต่เขาก็จะไม่พูดจะไม่บ่นนะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่อยู่ใกล้คุณ หรือเป็นคนคุยกับคุณตลอดเวลา แดนไกลก็จริง ต่างประเทศก็จริง แต่คุยกับคุณ ไม่ห่างคุณ คู่สามีภรรยากันที่ทะเลาะกัน ผิดใจกัน มีอีกคนหนึ่ง มีใครอีกคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเขา ปล่อยลอยแพคุณ คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะ มาจารย์หนูเอง แรนดอมนี้ของหนูเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ มีปัญหากันไหมดูซิ อืม มันก็เหมือนแบบ คือจริงๆอ่ะ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ยอมคุณนะ แล้วก็ยอมคุณมาตลอดด้วย แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ตรงๆนิดนึง ราชสีห์ไง เป็นคนตรงๆ เป็นคนใจร้อน เป็นคนพูดตรงและใจร้อน มันต้องมีคุณปราบคนเดียวที่เขาจะเอาอยู่มา แต่คุณก็ช่วงนี้คุณก็สนใจเขาน้อยลงแหละ เหมือนแบบเขาก็น้อยใจคุณอยู่ด้วยไหม หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะง้อเขาแล้วอ่ะ คุณไม่อยากที่จะอยู่กับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากที่จะปล่อยเขาแล้ว คุณไม่อยากใช้ความอดทนกับเขาช่วงนี้นะ มันเป็นในช่วงนี้ ซึ่งคุณกับเขาเป็นลักษณะแบบนี้ ความรักของคุณกับเขา มันเป็นความรักที่มันเหมือนแบบ ต้องอดทนกันอยู่ด้วยกันอะ อืม เนี่ย เขาเป็นคนที่ยอมคุณนะ เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนตรง อีโก้เยอะมาก มากจริงๆ อีโก้นี่ต้องให้เขาเลยนะคะ อีโก้ หรือคูโบต้า <laughs> ไม่ใช่ ความเป็นอีโก้ของเขาค่ะ เยอะ แกร่ง แข็งแกร่ง ปากแซบ พูดตรงปากแซบ อีโก้เยอะ อืม เนาะ ทำ ชอบทำให้คุณชอบทำอะไรแล้วไม่ค่อยที่จะบอกคุณ ชอบให้คุณรู้เองคิดเองเออเองนะ ช่วงนี้ไม่มีการอธิบายทั้งคุณและเขาเลย คุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันก็มันน้อยลงอ่ะ มันเหมือนคุยกันน้อยลง หรือปฏิกิริยามันเป็นฟีลที่มันเป็นมีเบื่อหน่ายกันทั้งคู่ คู่สามีภรรยากัน สามีหรือภรรยาคุณไปมีมือที่สามนะคะ แต่คุณก็รอเขาอยู่ รอ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายร่วมกัน หรือมีลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งคุณจะเดินออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ เพราะคุณแบกรับภาระตรงนี้อยู่เนาะ เพราะคุณนี่ไงเป็นผู้นำครอบครัว หนีไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ถ้าคุณทิ้งไปสักคนครอบครัวก็แย่ อะไรแบบนี้ค่ะ อดทนและมีน้ำตาเขาตลอดเลยเนาะเราอะ เอาละมันถึงเวลาแหละที่คุณจะต้องเบิกเนตรเบิกโลกเดินออกมาแหละ นะ ตัวคุณน่ะ ตัวเขาตอนเนี้ยคิดกับคุณยังไงเนาะ มันก็เหมือนแบบตัวเขาอะ มันก็ไม่ปล่อยปล่อยมือจากคุณหรอก แต่เขาแต่เขากำลังโฟกัสไปด้านหน้า หาจุดหมายหาปลายทาง อะไรสักอย่างหนึ่ง passion อยากจะมีเงิน อยากจะมีออนไลน์ หรืออยากจะเข้าหาคนที่มีผลประโยชน์กับเขาอะช่วงนี้นะเขากำลังเป็น เขากำลังคบคนเพื่อผลประโยชน์ด้วยนะ อะไรแบบเนี้ย เพื่อผลประโยชน์อะไร บางคนก็คบเพื่อเพื่อที่จะเอาความรู้ เอาความรู้ เอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้เนาะ บางคนเนาะ บางคนก็กำลังที่จะ เดินหน้าหรือโฟกัสไปต่อ บางคนกำลังที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้มันมีความสุขอะนะ เขาเนี่ย แต่เขาจะปล่อยมือจากคุณไหม ไม่ปล่อยหรอกค่ะ แต่เขาก็กำลังคุ้นคิดอยู่ว่า เฮ้ย จะต้องทำยังไงให้มันดีขึ้น เขาเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณ เขาเลือกที่จะทิ้งคุณไว้กลางทางแบบเนี้ย เขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน เขาอาจจะไปหาเป้าหมายในชีวิตของเขาใหม่ หรือเขาก็เขารู้สึกไม่ไม่มีความสุขตรงนี้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ดิ่งอะ อารมณ์มันดิ่งๆเนาะ ของเขาตอนนี้มันมันดิ่งมากอะ มันเหมือนรู้สึกว่า มันฮิวใจไว้ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้นะคุณก็ใช้ความนิ่งกับเขามาก นะ คุณใช้ความนิ่งกับเขา คุณเหมือนแบบ คุณใช้ความนิ่งกับเขาอะ คุณใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะถึงได้บอกนะ คุณคบกับคนนี้ด้วยความรัก ความหวังดี ความปรารถนา การที่คุณ การที่คุณให้เขาอะ มันร้อยเปอร์เซ็นต์มาก ให้ไปด้วยไม่หวังผลตอบแทน ทำงานหนักเหนื่อยเพื่อเขา เสียสละเพื่อเขา เงินทองมีเท่าไหร่ก็โอนให้เขาจนหมด คุณอะนะ เหมือนเขาได้รับกับคุณอะเต็มที่เลยคนคนนี้นะ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณอยากถอยอะ <laughs> อยากถอยมาเริ่มต้นตัวเองใหม่หรือมองดูตัวเองใหม่อะ เพราะทุกวันนี้คุณก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะ ร่างกายคุณหน้าตาคุณทุกๆอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันรู้สึกไม่มีความสุขเลยอะ มัน มันรู้สึกแบบ ไม่แฮปปี้ ไม่ ไม่มีความสุข มันเหนื่อย มันท้อ แล้วมันก็เศร้าอยู่ตลอดเพราะเขาคนนี้ Random นี้เป็นของคุณนะคะ คุณต้องคิดดูให้ดีว่าถ้าคุณเศร้าคุณท้อขนาดนี้คุณต้องหาอะไรทำเนาะ อืม คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขาอะมาสนใจคุณบ้าง หรือเสียสละให้คุณบ้าง ตอนนี้นะ ตัวคุณเองอะกำลังโฟกัสหรืออยากเดินออกมาจากเขานะ ถ้าจาก Random เนี่ยคุณอยากเดินมาจากเขา คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ หรืออยากจะปล่อยมือจากเขาไปเลยอะ อยากจะทำอะไรเพื่อ เพื่อตัวเอง ล่าสุดเนี่ย คุณกับเขาอาจจะ คุณอาจจะส่งข้อความที่มันเป็นเหมือนทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วนะ กับตัวเขาที่ทำกับคุณแบบเนี้ย คุณกล้าที่จะส่งข้อความไป กล้าที่จะพูดความจริงในใจออกไป เขาซึ่งรับรู้กับตัวคุณ คุณเลือกที่จะเงียบกับเขา คุณเก่งนะ <laughs> เลือกที่จะเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่ตอบ คุณเล่นสงครามทางอารมณ์กับเขา มันเหมือน มันเหมือนความว่า คุณกล้าที่จะฮีลใจตัวเองหรือมีความสุข ตอนนี้มันเป็นเวลาของคุณที่คุณจะต้องแบบดูแลตัวเอง แล้วตอนนี้คุณกำลังทำ จาก Random นี่นะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากเห็นคุณค่าในตัวเอง ใน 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 ในสิ่งที่ผ่านมา คุณยังไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าของตัวเองสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้คุณกำลังเหมือนแบบ คุณกำลังจะพยุงใจตัวเอง แล้วกำลังจะดีดตัวเองออกมาจากเขา จาก Random นี้เนาะ แล้วคุณได้ส่งข้อความไปใช่ไหม แล้วมันเป็นการสื่อสารหรือบางคนไม่ได้ส่งข้อความไปคู่สามีภรรยากันเลือกที่จะนิ่ง คือคุณตามเขาจนแบบจนเหนื่อยแล้วอะ ตอนนี้คุณนิ่ง คุณนิ่ง เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทะเลาะกับคุณ เนี่ย เขาทะเลาะกับคุณแล้วตัดจบแล้วบอกคุณไป แล้วเขาทำให้คุณเสียใจ เขาจะกลับมาง้อคุณไหม Random นี้นะ คนรักของคุณอะ ดื้อๆนิดนึง แล้วเขาจะกลับมาง้อคุณไหม มา มาดูกัน เขาจะกลับมาง้อ เขาจะมาถามแน่นอนค่ะ คนคนนี้มาแน่นอน คุณเตรียมไว้ได้เลย เขามาแน่นอน เขาจะมาเซอร์ไพรส์อย่างว้าว ยังไม่รู้ตัวด้วย <laughs> เพราะเขาหน้าหนา เขาไม่ เขาไม่ เขาไม่ได้สนใจอะว่า เออ สิ่งที่เขาทำมันจะไปทำให้คุณแบบเหนื่อยหรือท้อแค่ไหนเนาะ คือเขากำลังเตรียมที่จะมาง้อคุณ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าประทับใจเขา แต่ใจคุณอะ มัน มันถ้าดูจาก Random นี้คุณก็ถอดใจจากเขาแล้วแหละ คุณเหมือนแบบ คุณต้องการคนที่รักคุณจริง มีเวลาให้คุณจริงๆ ไม่โกหกคุณ เขาเป็นคนพอแผบอะ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่กับตัวคุณ หรือคุณก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคุณเหมือนแบบอยู่ในโลกใบที่สองของเขา อะไรแบบนี้ <laughs> แต่คุณ คุณฟังนะคะ สิ่งที่เขาเป็นอะ มันอาจจะด้วยเขาเป็นแบบนี้มาต้องนานแล้วอะ แล้วคุณก็มารู้แล้วคุณก็รับเขาได้ ตอนนี้เขากำลังเตรียมที่จะมา เขามางอไม้มาค่ะ เขาจะทักคุณมา คนคนนี้เป็นคนใจแข็งนะ เขาจะไม่ได้ยอมแบบทักใครง่ายๆนะ แต่เขาจะยอมทักคุณ เขาเลือกที่จะรักษาคุณไว้ เขาเลือกที่จะยุพยุงใจหรือฮีลใจคุณไว้ เพราะเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนผิด เขาเป็นคนผิดทุกอย่าง ถ้าเขาเสียคุณไปนะ เขาจะไม่มีใครเลยนะ เพราะไม่มีใครเอาเขาเลยอะจริง ไม่มีใครอยู่กับเขาได้เลย หนึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อน พูดตรงปากแซบ อยู่ได้แป๊บเดียว ถึงเขาจะไปคบไกล คนคนนั้นก็คบกับเขาเพื่อหวังผลประโยชน์ เพราะเขาไม่ฉลาดเท่าไหร่ <laughs> เขาไม่ทันคนค่ะ คือถ้ายิ่งมีเงินนะ เปสะบัดเลย มีเงินกับเพื่อนกับฝูงก็ไม่ทัน ก็ไม่ทันกับญาติพี่น้องด้วยคนคนเนี้ย ญาติพี่น้องชมหน่อย ทุกคนชมหน่อย หรือเอาอะไรมาหลอกล่อ เอาง่ายๆเขาไม่ฉลาดอะคุณ คุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ เพราะคุณก็เหนื่อย คุณมีภาระ คุณมีหน้าที่ที่ต้องทำเยอะแยะ คุณอยากให้เขารู้เอง อยากให้เขาคิดได้เอง อยากให้เขาตาสว่างเอง อืม เนี่ย เนี่ยล่าสุดก็นั่งพูดกับเขาใช่ไหม หรือส่งข้อความไปใช่ไหม ทำให้เขาแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ข้อความของคุณหรือคำพูดของคุณอะ มัน มันเตะความรู้สึกเขาจังเลย ซึ่งตัวเขาเองอะ มันเหมือนแบบ เออ ก็จริงนะ ที่เขาทำตัวแบบเหมือน The Fool เกินไป หรือรักอิสระเกินไปเห็นไหม คนคนนี้เป็นเหมือน The Fool นะ เขารู้ตัวนะว่าเขาเหมือน The Fool อิสระ ท่องโลก ถือไม้เท้า มีหมา หมา สุนัข คู่ใจไป แรลลี่ไปเรื่อยๆ ชอบกิน ชอบดื่ม ชอบเที่ยว ชอบเล่นการพนัน หรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นเทาๆ คนคนนี้นะ ชอบหมด ไปโดยที่ไม่บอก เขารู้ตัวว่าเขาทำให้คุณเป็นยังไง เขาคิดแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยนะ เขาจะต้องทำยังไงอะ เพื่อที่จะต้องรักษาคุณไว้อะ เพราะครั้งนี้แน่นอนคุณใจเด็ดมาก <laughs> มากถึงมากที่สุดอะ คุณใจเด็ด คุณแกร่ง คุณพร้อมที่จะโฟกัสหรือเดินหน้าไปข้างหน้า คุณไม่ถอยเลยค่ะ คุณจะโฟกัสไปด้านหน้า คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณมีความสุข ให้คุณไม่อยู่กับที่ นิ่งเฉยแบบนี้ คุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่เป็น อันนี้คือตัวคุณค่ะ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ความสุขของคุณกลับคืนมา ปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เหมือนบอกเอออยากจะ The Fool ก็ The Fool ไป อยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย คุณปล่อย คุณช่าง คุณไม่สน ตอนนี้นะ คุณเหมือนว่าคุณกำลังที่จะเอาความสุขทวงคืนมา หลังจากที่คุณเสียความสุขไปกับเขา คุณขาดความเป็นตัวของตัวเองนะ ช่วงนี้นะ คู่สามีภรรยากันนะคะ สามีคุณกำลังที่จะมาสารภาพผิดกับคุณ <laughs> หรือมาขอโทษคุณ ง้อคุณ อีโก้ของเขากำลังที่จะลดลงแล้วจ้า เฮ้ย แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ความเป็นอีโก้เขามันเยอะ ฉะนั้นความเป็นอีโก้เขาเนี่ยก็กำลังจะลดลงแหละ กำลังจะลดลง กำลังที่จะมา ง้อคุณ กำลังที่จะทักคุณมา กำลังที่จะมาสารภาพผิดในสิ่งที่เขาทำ หรือสิ่งที่เขาทำให้คุณมีน้ำตา จริงๆอะ ถ้าเขาแบบไม่มีใครเข้ามาแทรกในความรักของคุณและเขานะ คุณกับเขาไปด้วยกันจ๋าเลยนะ ไม่มีปัญหาแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ไปด้วยกันด้วยอย่างสบายมากเลย แต่ว่าด้วยปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ มันทำให้คุณกับเขา มันไปต่อกันไม่ได้ มันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่มันมีอยู่ตอนนี้มันเลยทำให้คุณกับเขาแบบ มันไม่มีความสุข เลย นะคะ เขากำลังคิดแหละ จะต้องทำยังไงแบบ เฮ้ย เขา เขารู้ตัวนะ บางทีอ่ะ เขาก็เข้าสังคมกับคุณไม่ได้ แต่เขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นแบบเนี้ย อืม บางทีก็หึงคุณมากจัด บางทีก็พูดอะไรตรงๆจนคุณแบบรับไม่ได้ จริงๆอ่ะ ถ้าเขาเป็นคนไม่ปากแซบหรือว่าอะไร <laughs> เขาเป็นคนน่ารักเหมือนกันนะ โอ้ เป็นคนน่ารักนะ Queen of Cup เนี่ย แต่เป็นคนขี้หึงมากเกินอ่ะ บางทีก็หึงจน จนไม่ควรที่จะหึงอ่ะ มันจนทำให้ ให้ ให้ ให้มันดูเป็นคนบุคคลที่น่ารำคาญมาก อืม จริงค่ะ นะ เขากำลังจะปรับตัวนะ กำลังจะปรับตัว กำลังจะปรับใจ กำลังที่จะทำยังไงก็ได้คุณรู้สึกประทับใจเขา หรือขอโทษคุณ Random ดีดีนะ เป็น Random ที่มองเห็นในภาพลักษณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบ ของตัวเขาอะ ที่เขามองเห็นตัวเองที่เขาทำกับคุณอะ เออ เขารู้ตัวนะ เขารู้ตัวนะว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณอะ เขารู้ตัวนะว่าเขาดื้อกับคุณ <laughs> ว่าไม่น่ารัก หรือทำให้คุณเสียใจอะ คุณดีนะ Random นะ คุณยอมยอมเขาเนาะ คุณยอมเพราะรักเนาะ เออ ถ้าไม่รักเนี่ยคงไม่ยอมอะ อะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่รักก็ไม่ยอมอะค่ะอาจารย์ คุณไม่ยอมใครง่ายๆอะ แต่คุณยอมคนเนี้ย อืม เจ๋งนะ ดีนะ จากที่ดูจาก Random นะ ดีจังเลย คุณยอม คุณยอมเขา คุณยอมเหนื่อยเพราะรัก คุณยอมเพราะว่าคุณรักเขา คุณยอมเพราะคุณ ไม่อยากที่จะเสียคนรักของคุณไป คุณยอมเพราะว่า เขาไม่ใช่คนไม่ดี เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาเป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับคุณ เขาเป็นคนที่ตรงใจหรือคนที่คลิกตรงใจสำหรับคุณ อืม ฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่มันเจออยู่อะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมทางด้านเรื่องความรักของคุณกับเขาก็ได้ ลองหันหน้าปรับตัวปรับใจกันเนาะ ถ้าให้โอกาสเขา มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาทำคุณทั้งขนาดนี้แล้ว ง้อไหม เขาก็มาง้อแหละ แต่จะง้อในรูปแบบไหน มันก็มีวิธีของเขาเนาะ เพราะเขาก็เป็นคนที่ <laughs> ง้อใครไม่ค่อยเก่งหรอก ง้อใครไม่เป็น เออ ชอบอยู่บน อะไร มีทิฐิเยอะอะ คนคนนี้มันก็มีทิฐิเยอะเนาะ ถ้ามันจะง้อจริงๆอะ จริงๆอะ เขาจะไม่ได้ง้อด้วยคำพูดนะ ถ้าเขาจะมาง้อ เขาจะอาจจะง้อเป็นเงินทอง ให้เป็นของกำนัลหรือโบนัส ให้เงินสักก้อนหนึ่งให้เช็ค ให้ที่ดิน ให้บ้าน ให้รถ ในกรณีคนที่คบคนรวยนะ แต่คนที่ไม่ได้คบคนด้วยฐานะหรือว่าคนคนนั้นไม่ค่อยมีเขาก็จะมีแบบพาไปดื่ม พาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปอะไรที่คุณแบบกับเขาได้สัญญาไว้ให้กับคุณแล้วเขาทำไม่ได้อะไรเงี้ย นี่คือตัวเขาค่ะ ที่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น การง้อของเขา การง้อของแต่ละคนมันมีหลายสไตล์เนาะ เพราะว่าเราก็จะรู้ว่าคนที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาจะง้อเรายังไง คุณรู้เลยแหละว่าถ้าเขามาเขาจะมาเข้ามาแบบไหน เขาจะเข้ามาแบบยังไงอะ คนคนนี้จะเข้ามาง้อคุณแบบทางบ้านคุณ เข้ามาทางพ่อกับแม่คุณหรือญาติพี่น้องคุณหรือเพื่อนคุณ อืม จะต้องให้คนพวกนี้ช่วย เพราะเขารู้ จริงๆอ่ะครอบครัวคุณอ่ะรักเขานะ ชอบเขาด้วย เพราะเขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโก แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ passion เยอะ ฟอร์มเยอะ เก๊ก หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะมีเขาแล้วตอนนี้ อืม ประมาณนั้น คุณอยากจะปล่อยมือ อยากจะปล่อยมือไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ก็เนี่ยคนทางบ้านของคุณอะชอบและรักเขานะ แต่ด้วยตัวเขาเองมากกว่า อาจจะทำตัวเอง สี่ไม้เท้า Wheel of Fortune เนี่ย มันคือเขาก็เหมือนแบบคนคนเนี้ย เขาคิดเลยนะว่าเขาจะต้องมีคุณอยู่เนี่ย ความรักของเขามีให้คุณเปี่ยมล้นเลย ความรักของเขามีให้คุณค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็มองคุณเป็น เป็นสิ่งที่สวยงามมาตลอด คุณเป็นคนละเอียดอ่อน ละมุนละม่อม ละเอียดอ่อน ใช้เหตุผล ใช้คำพูดที่มันดี ฉะนั้นอะไรที่มันเกิดกับตัวเขากับตัวคุณตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆ จนกลายบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ๆ ซึ่งมันไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งคุณคุณก็พูดได้ไปหมดแล้ว แต่ครั้งนี้คุณพูดคุณได้ผล ชนะแล้วจ้า Random นี้เป็นของคุณค่ะ เขาจริงใจ มีความจริงใจที่จะมาหาคุณ หรือจะทำยังไงให้คุณประทับใจในช่วงนี้ อาจารย์หวังว่า Random นี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ และมีความสุข แล้วเรารู้แล้วว่า Random เนี้ยมัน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 เหมือนคุณแล้วเหมือนเขาอะก็ต้องถามใจตัวเองว่าเรายังรักเขาอยู่ไหม เรายังรอเขาได้ไหม เรายังจะให้โอกาสก็คือ The Sun เขาได้ไหม หรือถ้าเราให้โอกาสเขาไปแล้วว่าเขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆของเขาได้ไหม อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ตัวใคร เพราะว่าคุณอยู่กับเขา ไม่ใช่ใครอยู่กับเขา ความรักอ่ะมันต้องเดินต่อแล้วโฟกัสไปด้านหน้า จับมือไปด้วยกัน สร้างสรรค์ให้มันมีความสุข เราอะอยู่วินาทีของเรามีคุณค่านะ แล้วก็ต้องรักตัวเองให้ได้ด้วยนะ แล้วก็ต้องโฟไปด้านหน้า ใช้พลังงานที่เรามีอยู่อย่างสร้างสรรค์ หรือ หรือทำยังไงก็ได้ให้เราฮีลพยุงใจขึ้นมา ไม่มีความรักอะเราอยู่ได้ แต่ไม่มีเงินเราอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> อาจารย์พูดตรงใจเหลือเกินจ้ะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็บอกว่า Random นี้จะทำให้ทุกคนยิ้มนะคะ สาระดีๆ และมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ตอนนี้นะ รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ love you ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่มา support ให้ มาฮิวใจ มาดูอาจารย์ แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ หรือจะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ